ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านออกมาแจกแจงเรื่องมาลัยนะครับท่ามกลางแฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กำลังใจแบบรัวๆเลยนะครับสืบเนื่องมาจากครับทุกคนทางด้านแม่ฮักท่านหนึ่งครับที่มีการโอนมาลัยผ่านบัญชีของพ่อช้างนะครับเรียกได้ว่าพอโอนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณว่าอาจจะไม่ได้เห็นนะครับรูปภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้โพสต์ขอบคุณนะครับผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของน้องนั่นเองครับก็เลยมีการโทรมาหาครับทุกคนแล้วก็ประมาณว่าสรุปแล้วพ่อช้างเนี่ยได้ให้หรือเปล่านะครับซึ่งพ่อช้างก็ได้ออกมาแจกแจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีรูปภาพเนี่ยยืนยันด้วยนะครับว่าได้มีการโอนให้กับแม่หน่อยแล้วก็ทำมาลัยให้กับน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งแม่ฮักท่านนี้ครับทุกคนโอนมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ย แปดพัน บาทให้พี่แองจี้ หนึ่งพัน บาทครับแล้วก็ทางด้านพี่หมอนอิง หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอพ่อช้างเนี่ยเหมือนกับได้ฟังคลิปเสียงนะครับทุกคนของแม่ฮักท่านนี้ประมาณว่าโทรหามามาหาพ่อช้างนะครับแล้วพ่อช้างก็มีการตัดสายทิ้งนะครับอะไรประมาณนี้ครับทุกคนพ่อช้างก็เลยออกมาปกป้องตัวเองนะแล้วก็ออกมาอัดคลิปวิดีโอเพื่อปกป้องตัวเองนั่นเองครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้ววิมองว่าไม่น่าจะมีอะไรทางด้านแม่ฮักเนี่ยอาจจะเอ่อคืออาจจะไม่ได้เห็นรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ขอบคุณนั่นเองเพราะว่าโอ้โหอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งนะวันวันหนึ่งนะครับน้องมีคนโอนมาลัยมาให้เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็หลายท่านมากๆเลยทีเดียวครับอาจจะมีการเข้าใจผิดนะคาดเคลื่อนไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับทุกคนจริงๆแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าพ่อช้างเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเลยนะว่าโอ้โหเงินลูกเงินหลานพ่อช้างไม่เอาอย่างแน่นอนและพ่อช้างนะทุกคนก็มีทางด้านแชทนะเหมือนกับคุยกับพี่บอลอิงพี่แองจี้ด้วยใช่ไหมครับทุกคนออกมายืนยันชัดเจนมากๆเนาะวันนี้ก็เคลียร์นะครับซึ่งพ่อช้างเนี่ยก็ออกมาปกป้องตัวเองแหละทุกคนเพราะว่าเผื่อแบบว่าท่านเผื่อบุคคลท่านนี้เนาะมีการเอาไปพูดต่อต่อต่อแบบนี้ครับทุกคนก็อาจจะเกิดความเสียหายกับทางด้านพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนั่นเองครับเนาะเพราะว่าพ่อช้างมีบริษัทด้วยอะไรต่างๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรมีคนออกไปพูดว่าเออพ่อช้างไม่ได้ให้มาไล่น้องอะไรแบบนี้ทุกคนก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะทำให้คนเนี่ยมองพ่อช้างแบบไปในทิศทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พ่อช้างก็ออกมาพูดแล้วแล้วก็พาดหัวคลิปเอาไว้ด้วยว่า อากาศยิ่งร้อนแล้วก็มาดูคลิปนี้อีกยิ่งร้อนไปกันใหญ่อีกครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจครับทุกคนให้กับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยกันแล้วกันครับทุกคนทุกคนก็ลองไปฟังกันได้ว่าช้างก็ได้มีการลงคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับทุกคนสำหรับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็ตอนนี้ครับอย่างที่บอกว่าบ้านของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็กำลังจะทำรั้วใหม่กำลังจะรื้อรั้วใหม่แล้วครับทุกคนวันนี้อุ๋งอิงก็คือไปดูงานเองเลยนะบอกว่าปันไดซีแล้วจ้า <laughs> น่ารักมากทุกคนจริงๆไม่มีอะไรเลยครับน่าจะเป็นการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าบางคนโอนมาลัยมาให้น้องครับทุกคนจริงๆอ่ะต้องไปติดตาม feedback ด้วยนะถ้าสมมติว่าไม่ได้โอนมาให้แม่หน่อยสมมติว่าโอนเข้าบัญชีของคนอื่นแบบเนี้ยต้องไปติดตาม feedback ที่ Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยเพราะว่าเวลาที่น้องได้รับมาลัยจากแฟนคลับเนี่ยน้องก็จะมีการโพสต์นะครับจะมีการโพสต์ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนแทบจะไม่ขาดตกบกพร่องเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเห็นมาโดยตลอดนั่นก็คือน้องจะไม่ลืมเลยแม้กระทั่งสิ่งของ เล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนขนมตุ๊กตาอะไรต่างๆน้องก็จะมีการโพสต์นะครับทุกคนเพื่อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่เสมอแล้วมิวเชื่อว่านี้เป็น คือจริงๆพ่อช้างอ่ะมีหลักฐานครบเลยวันนี้ที่เราเห็นเนาะก็มีมาลัยที่มีการมอบให้กับน้องแล้วแล้วก็น้องก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณตั้งแต่วันที่ สามสิบมกราคมประมาณนี้นะทุกคนช่วงประมาณสามสิบมกราคมนะครับก็ได้มีการแบบว่า น้องมีการโพสต์ขอบคุณแล้วนะเห็นแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์หรอกนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้รั้วบ้านของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกำลังจะเสร็จแล้วนะครับนะตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็เฝ้ารอนะครับทุกคนเฝ้ารอให้แบบครบสมบูรณ์ใช่ไหมครับวันนี้หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นและพ่อช้างก็มีการโพสต์คลิปน้องด้วยเมื่อสักครู่นี้เลยว่าบันไดคลิปลาจะแล้วไอ้บันไดรั่วลาจะแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งก็พูดประมาณนี้ครับทุกคน น้องบอกว่ามันไม่เท่ากันใช่ไหมครับสำหรับรั้วคาวบอยของอุ๋งอิ๋งนะก็อาจจะมีการก่ออิฐขึ้นมาหรือเปล่านี่อิมข่าวกระแสก็ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะมีการก่ออิฐอะไรต่างๆเข้ามาหรือเปล่าสำหรับรั้วบ้านของน้องวันนี้ก็เห็นทางด้านพ่อรุ่งนะครับเห็นทางด้านพ่อรุ่งแล้วก็ทางด้านพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนี่แหละเนาะมีการไปช่วยกันทำอยู่วันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อช้างเนาะอย่างนี้แหละครับทุกคนเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองคือคุณแม่เนี่ยเขาอาจจะแบบไม่มี Facebook ก็ได้อาจจะแบบเห็นเบอร์พ่อช้างในโซเชียลแล้วก็มีการโทรเข้ามาหาพ่อช้างเลยประมาณนี้แล้วก็พอจะบอกบัญชีแม่หน่อย แม่ฮักท่านนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาบัญชีพ่อช้างนั่นแหละอะไรเงี้ยครับทุกคนก็เลยพ่อช้างก็เลยได้มีการอ่ะได้นะครับ ประสานงานให้ก็มีการส่งเลขบัญชีนี้ไปให้แม่ฮักท่านนี้อะไรเงี้ยก็ก็ได้มีการโอนมา หนึ่งหมื่น บาทก็เลยเอาไปมอบให้กับแม่หน่อยแล้วก็โอนไปให้ทางด้านแม่หน่อยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งอย่างนี้แหละเราก็จะมองว่าบางทีท่านอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลไงครับทุกคนอาจจะอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลลึกอ่าต้องบอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีทุกรุ่นทุกวัยนะอาจจะไม่ได้เล่นไปเจาะว่าไปดูต้องไปดูอุ๋งอิ๋งแบบโพสต์ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแค่คลิปวิดีโอแล้วแม่ฮักท่านนี้ประมาณว่าไม่เห็นไม่เห็นคลิปวิดีโอที่ประมาณว่าอ่ามีการมอบมาลัยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยก็เลยทำให้แบบเกิดการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนจริงแล้วไม่มีอะไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยทั้งแม่ฮักด้วยทั้งพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนะครับทุกคนกับเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งจริงเราไม่มีอะไรพ่อช้างก็ออกมาแจกแจงแล้วเนาะจะได้ไม่มีดราม่าก็คือพ่อช้างเนี่ยเขาก็ออกมาปกป้อง สิทธิ์ของตัวเองนั่นแหละนะครับทุกคนออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองออกมาเพื่อที่จะแบบว่าเนาะพ่อช้างเขาก็มีบริษัทมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่ามีการเอาไปพูดต่ออะไรเงี้ยนะไปพูดว่าศรีสะเกษสร้างบ้านไม่ได้มีเงินมาลัยเขาเรียกไม่ได้ให้มาลัยน้ำใจกับอุ๋งอิงอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดได้อาจจะทำให้แบบพ่อช้างแบบเกิดความไม่น่าเชื่อถือได้อะไรอย่างนี้แหละ นะครับทุกคนเนาะไม่มีอะไรในกอไผ่ส่งกำลังใจไปให้พ่อช้างแล้วก็ขอให้พ่อช้างถ่ายคลิปดีๆแบบนี้มาให้พวกเราอีกก็แล้วกันนะครับวันนี้พ่อช้างบอกว่าอากาศยิ่งร้อนเลยอุ้มอิ่มยิ่งเจอเรื่องนี้ยิ่งดูคลิปเสียงนี้ยิ่งร้อนกันไปใหญ่เลยนะครับเนาะซึ่งวันนี้ เอ่อก็มีคลิปเสียงนะครับประมาณว่าคนเนี่ยนะครับเหมือนแบบแชทมาหาแม่หน่อยนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็ส่งคลิปเสียงนั้นน่ะของแม่ฮักท่านนี้มาให้แม่หน่อยแล้วประมาณว่าแม่หน่อยก็มีการส่งต่อให้พ่อช้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันเนาะนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ส่งกำลังใจอย่างเดียวเลยนะไปให้ทางด้านพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเนาะขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือพ่อช้างคือโอ้โหเราเห็นพ่อช้างโพสต์ในเพจก็ งานแน่นๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยเนาะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามี feedback อะไรต่างๆก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับทุกคนที่ เข้ามาส่งอะไรต่างๆมาให้อิมข่าวกระแสเนาะได้รับชมกันวันนี้เราก็เข้าใจทั้งพ่อช้างเข้าใจทั้งแม่ฮักเลยเราเข้าใจทุกคนนะวันนี้เข้าใจทุกคนมากๆนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนหรือว่าไม่ได้เห็นคลิปอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อช้างแล้วก็ขอให้พ่อช้างทำรั้วให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเสร็จอย่างโดยเร็วด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ